หญิงสาวคนนี้ได้ทำการท้าทายอำนาจมืดของ cristianoronaldo irinashayk หลังจากที่เลิกรากันไปกับ cristianoronaldo เมื่อคบกันมาเป็นระยะเวลา ห้า ปี แต่สุดท้ายทั้งคู่ก็เลิกรากันไปหลังจากที่ irinashayk ไม่ค่อยถูกกับแม่ของ cristianoronaldo แถม irinashayk ยังด่า cristianoronaldo เอาไว้อย่างนี้ว่า
โรนัลโด้ นายมันไอ้ลูกแหง่ติดแม่ นายต้องเลือกระหว่างฉันกับแม่
สุดท้าย cristianoronaldo ก็เลือกแม่ และหลังจากนั้นทั้งคู่ก็เลิกรากันไป และอดีตแฟนสาวของโรนัลโดก็ถูกตีตราหน้าว่า irinashayk เนี่ยเป็นแค่แฟนเก่าของ cristianoronaldo ไม่มีใครติดตามเพราะเธอเป็นนางแบบชื่อดัง หลังจากนั้นนางออกมาประกาศทันทีว่า
สำหรับท่านไหนที่ติดตามฉันเพราะฉันเป็นแฟนเก่าของ cristianoronaldo เลิกกดติดตามฉันไปได้เลยนะ โอเคไหม
และหลังจากนั้นใครมันจะไปคิดว่ายอดฟอลกว่า สิบเอ็ด ล้านหายไปจากใน ไอ จี ของ irinashayk แฟนเก่าของ cristianoronaldo cristianoronaldo มีอิทธิพลกับโลกและชาวเน็ตมากมายขนาดนี้ irinashayk ดันออกมาประกาศว่าใครที่ติดตามฉันเพราะโรนัลโดสามารถ unfollow ไอ จี ฉันไปได้เลย และทันใดนั้น ไอ จี กว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์คือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดฟอล ไอ จี irinashayk หายไปทันทีกับตา และนี่คืออิทธิพลของ cristianoronaldo เพราะฉะนั้นอย่าท้าทาย cristianoronaldo เป็นอันขาด